สวัสดีครับทำกินเองวันนี้แอดมินมีวิธีการทำต้มข่าใส่หัวปลีมาฝากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ สะโพกไก่หั่นชิ้นนะครับสับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเลือดไก่ต้มสุกนะครับ หัวปลีหั่นแล้วก็แช่น้ำมะนาวไว้นะครับ หัวกะทิครับผม น้ำสะอาดครับ ข่าอ่อนนะครับ ผักชีฝรั่งครับ ผักชีไทยครับ รากผักชีครับ ตะไคร้นะครับหั่นแฉลบนะครับ หอมแดงบุบนะครับ พริกแห้งคั่วไว้แล้วนะครับ พริกจินดาแดงบุบครับ ใบมะกรูดครับผม น้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะนาวครับ น้ำมะขามเปียกครับ เกลือป่นครับผม หมดแล้วนะครับอันดับแรกนะครับตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ตามด้วยข่าอ่อนนะครับข่าอ่อนเราจะใส่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นเมนูต้มข่านะครับแล้วก็ตะไคร้เล็กน้อยครับ หอมแดงครับผม รากผักชีครับ ตั้งจนทุกอย่างมีกลิ่นหอมก่อนนะครับจากนั้นใส่ไก่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยเลือดไก่ต้มสุกนะครับที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เอาไว้แล้วนะครับ จากนั้นตั้งทุกอย่างจนไก่สุกนะครับ ตามด้วยหัวปลีครับ นี่นะครับตั้งจนหัวปลีสุกอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วใส่พริกจินดาที่บุบนะครับลงไปนะครับใบมะกรูดครับ เกลือป่นครับผมปรุงรสครับผม น้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ รอจนน้ำตาลละลายแล้วก็ เดือดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับใส่หัวกะทิลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับลดไฟลงนิดนึงนะครับแล้วก็ รอจนเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องรอให้เดือดจนพุ่งแล้วนะครับจะทำให้ น้ำกะทินี่แตกมันนะครับแกงเราจะแตกมันนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรแบบไม่แตกมันนะครับ นี่นะครับแค่พอเดือดขึ้นมาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ปิดไฟครับผมโรยผักชีฝรั่งครับ ผักชีไทยครับผม พริกแห้งที่คั่วไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวนะครับ เพิ่มรสชาตินิดนึงครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต้มข่าไก่ใส่หัวปลีง่ายๆนะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนต่างๆ แอดมินขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้แอดมินต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ